ต่อไปเราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Snip นะครับในการจับจอภาพ คลิกที่ Notification Icon นะครับ เลือก Screen Snip นะครับ ตัวโปรแกรมสามารถที่จะจับนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปร่างอิสระ หน้าต่าง แล้วก็เต็มจอนะครับ ผมจะลองเลือกแบบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ คลิกลากนะครับบริเวณที่เราต้องการจับภาพนะครับ ปล่อย เสร็จแล้วจะลองเอาไปวางไว้ใน Word นะครับ จะเห็นว่ามันจะมาเฉพาะส่วนที่เราลากนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมไว้นะครับ ลองอีกแบบหนึ่งนะครับ คลิก notification icon คลิก Screen Snip นะครับ เลือกแบบ Freeform นะครับ รูปร่างอิสระ ทีนี้ก็ลากเมาส์เป็นรูปร่างครับที่เราต้องการให้โค้งๆนะครับ เสร็จแล้วเอาไปวางไว้ใน Word นะครับ ก็จะได้รูปร่างนะครับตามที่เราลากตัดนะครับไว้ อันนี้เป็นการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Snip ในการจับภาพหน้าจอครับ